แล้วนะ
ค่ะนะคะ
นะครับ
อ่ะ
เอาดูฝนฟ้าอากาศให้กันคุณผู้ชมก่อนนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้นอนดึกดึกค่ำค่ำกลางคืนนะครับฝนก็ตกลงมาหนักในหลายพื้นที่กทมเหมือนกันนะ
จ้า เทลงมาเลยนะ
แล้ววันนี้ก็ฝนในกรุงเทพเป็นว่าตั้ง80เลยเหรอ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะกรุงเทพปริมณฑลฝนฟ้าคะนอง 80% ของพื้นที่เลยนะคะส่วนแผนที่ที่คุณผู้ชมเห็นพี่ถนอมขยับมาด้านนี้เนาะ
ครับ ภาคเหนือทั้งภาคนะ
อ๋อใช่ค่ะ
อีสานอยู่ตอนบนอยู่นิดนึงนอกนั้นทั้งภาค
ค่ะ
ตะวันตกภาคกลางกรุงเทพทั้งหมดสีแดงภาคตะวันออกปลายแหลมตรงนั้นเกือบทั้งหมดนะจันทบุรีตราดระยองโซนนี้นะ
จันทบุรีกับตราด จ้า
จะเว้นอยู่บ้างก็แถบชลบุรีสมุทรปราการมาซีกนี้นิดหนึ่งนะรู้สึกนะ
ค่ะ แล้วก็ทางภาคใต้เนี่ยที่เป็นสีเหลืองที่คุณผู้ชมเห็นนะคะเป็นระนองพังงากระบี่ตรังสตูลนะคะฝั่งทางด้านโน้นนะคะ
ครับ ฝนตกทั่วฟ้าเลยเท่าที่ดูอย่างนี้นะสีขาวก็ใช่ว่าจะไม่ตกนะ
ใช่ค่ะ ค่ะภาคเหนือก็
ครับ
80 อย่างที่พี่ถนอมบอกภาคอีสาน 70% นะคะภาคกลางปริมณฑล 80 ตะวันออก 80 ฝั่งอ่าวไทยนะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย 60% ของพื้นที่นะคะส่วนฝั่งอันดามันอย่างที่มี่บอกโซนที่เป็นสีเหลืองนะคะฝนฟ้าคะนอง
ครับ
80 ของพื้นที่เลยนะ
อันนี้ผมถือว่าเป็นข่าวดีนะ
จ้า
คือผมไม่ได้มองเป็นภัยพิบัตินะบางทีรายงานว่าเป็นภัยพิบัติฝนตกนะครับ
<laughs>
ผมไม่ได้มองเป็นภัยพิบัตินะจริงๆนะ
มันไม่ใช่พายุเข้าเนาะพี่หนอม
มองว่าเป็นเรื่องของเราจะได้มีน้ำไว้ใช้เพื่อการเกษตรนะครับเก็บกักน้ำไว้ในอ่างเก็บน้ำในเขื่อนทั้งหลาย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับหรือว่าตามท่าตามทุ่งจะได้มีน้ำเก็บไว้เพื่อการเกษตรเพราะว่า ยังไงก็ตามถึงตอนนี้เนี่ยแม้จะมีฝนตกมากกว่าเกณฑ์แต่ตกเป็นลักษณะของการตกกระจายไม่ได้ตกในเขื่อนในอ่างเก็บน้ำถ้าทำนาเนี่ยตอนนี้ก็โอเคปกติดีเลยปีนี้ได้
ค่ะ ค่ะ มาเติมในช่วงนี้
แต่ว่าพอจะเป็นนาปรังรอบสองเนี่ยมันไม่มีน้ำในเขื่อนเนี่ย
ใช่ต้องนึกถึงตรงนั้นด้วย
เพราะน้ำตามท่าทุ่งนี่มันก็จะแห้งหายไปตามฤดูกาลใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับทีนี้ถ้าจะทำนารอบสองก็ต้องอยู่ในเขตชลประทานถ้าอยู่ในเขตชลประทานมันก็ต้องมีน้ำจากชลประทานก็มาจากอ่างและจากเขื่อน
ต้องสำรองตรงนั้นไว้นะคะ
ใช่ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ ฝนฟ้าอากาศนะครับทางใต้ก็ลากยาวไปทางฝั่งอันดามัน
คุณผู้ชมก็คอมเมนต์มาได้นะ จ้า
นะครับ
ค่ะ